คลิปนี้พามาดูอะไหล่ของตระกูล Isuzu นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแท้เบิกห้างมานะครับ ก็มาให้เพื่อนๆดูว่าของที่เราบอกว่าเป็นของแท้ห้างเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสั่งว่าเป็นของแท้ห้างนะนะครับ ก็รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับ ก็คือสั่งแท้ก็ต้องได้เป็นของแท้แท้จริงๆนะครับ ไม่ได้มีการเอาของเลียนแบบมาขายให้นะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ ผมให้ดูเฉยๆนะครับ พอดีวันนี้มีของเข้ามาหลายๆอย่างก็เลย ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพวกสายพานพัดลมนะครับ นี่ฮะ เป็นของ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นของ ดีแม็ก นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นพวกแป๊บราวน้ำเนาะ ดีแม็ก นะครับ ระวังให้ดีนะครับ ตัวนี้เครื่องพังกันหลายคันแล้วนะครับ สังเกตดูดีนะครับ สำหรับใครใช้ ดีแม็ก ประจำประจำก็สังเกตดูนิดนึง ตัวนี้มันจะชอบผุนะครับ ตรงนี้ก็เป็นนี่ อันนี้ก็คือแป๊บฉีดน้ำมันเลี้ยงลูกสูบนะครับ อืม แบบนี้นะฮะ ยางเส้นเครื่องนะครับ ยางรองโซ่นะครับ ซีลคอหน้านะฮะ แล้วก็พวกต่างๆนะครับ ก็ทั้งหมดแหละครับ พอดี อ่า ของเพิ่งเบิกมาก็ถ่ายให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะฮะ ประเก็นฝาหน้านะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะให้ดูแหล่งที่มานะครับ สำหรับว่าผมซื้อจากร้านไหนมานะครับ คือให้ดูความเชื่อมั่นได้เลยว่า อย่างที่ผมบอกครับ คือถ้าเกิดอยากได้ของแท้ก็ต้องได้แท้ตามที่เพื่อนๆอยากได้หรือที่ทุกคนอยากได้นะครับ ไม่ว่าเขาไม่ว่าเรานะครับ เวลาซื้อของก็คืออยากให้มันตรงปกทุกๆอย่างเนาะนะครับ อันนี้เราสำคัญมากนะครับ เราเน้นย้ำตลอดนะครับว่าสั่งยังไงต้องได้อย่างนั้นนะครับ ทุกอย่างจะต้องตรงปกทั้งหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับสำหรับใครที่อยากจะถามอะไรตัวไหนอะไรยังไงก็ทักเข้ามาถามได้ก่อนนะครับ ไม่ซื้อไม่ใช่ปัญหานะครับ คือเราจะเป็นอ่าร้านสำหรับพวกเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็น้องๆเลยครับ ถามเข้ามาได้เลยครับ ไม่ซื้อไม่ใช่ประเด็นครับ ถามมาเลยอยากรู้อะไรก็ถามเข้ามา อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ก็จะพยายามตอบให้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ ใครที่อยากได้อะไรแท้หรืออะไรเกรดรองไงก็ทักเข้ามาถามได้เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ